สวัสดีครับ วันนี้เอาตัวอย่างมาให้ชมกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหยกผ่านทางอินเทอร์เน็ต อันนี้คือหยกแท้ทั้ง 3 ชิ้นนะครับ เป็นหยกแท้ทั้ง 3 ชิ้นแต่ลักษณะต่างกัน ชิ้นแรกอันนี้คือหยกธรรมชาตินะครับ หรือที่เราเรียกว่าหยก A นะครับไม่เป็นหยกที่ไม่ผ่านกระบวนการใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะครับ ชิ้นที่ 2 คือหยก B หยกที่ผ่านกระบวนการทำให้เนื้อมันใสขึ้นนะครับ ส่วนสุดท้ายคือหยก C หยกที่ผ่านกระบวนการทำสีนะครับวันนี้ผมจะมาบอกทริคในการดูว่าอันไหนเป็นอันไหน เพราะว่าหยก A จะเป็นหยกที่มีราคาแพงนะครับ ส่วนหยก B กับหยก C จะมีการหลอกขายในท้องตลาดกันมาก แล้วก็ว่าแล้วทั้ง 3 ชิ้นก็คือหยกแท้ทั้ง 3 ชิ้นนะครับผม วิธีการสังเกตนะครับ ลองสังเกตที่พื้นผิวของหยกกับสีนะครับ ธรรมชาติของหยกก็คือหิน สังเกตที่ผิวนะครับ กับลักษณะของสี จะเป็นธรรมชาติค่อนข้างมาก เห็นนะครับ ส่วนลักษณะของหยก B นะครับผม สังเกตดูดีๆ เห็นผิวไหมครับ จะค่อนข้างพรุน เพราะว่าผ่านการลงกรดมานะครับ กัดกรดมา ผิวจะค่อนข้างพรุน เพื่อให้เกิดความใสของเนื้อหยกนะครับ เพราะหยกที่เนื้อใสจะราคาดีกว่าหยกเนื้อขุ่นนะครับ ส่วนชิ้นนี้ก็คือหยก C นะครับ สังเกตสีดีๆนะครับ ที่หลอกขายกันว่าเป็นหยกแท้ แต่มีการทำสีนะครับ จะเห็นไหมครับว่าสีเขาไม่เป็นธรรมชาติ เนื้อจะมีร่องพรุน เพราะเขาต้องกัดกรดแล้วฉีดสีลงไป สังเกตดีๆนะครับ ว่าหยกทั้ง 3 ชิ้นนี้ เราต้องดูที่ลักษณะธรรมชาติ เพราะเราไม่ได้จับหยกหรือไม่ได้เห็นหยกตัวจริงเวลาซื้อ ไว้ให้เป็นวิธีการสังเกตนะครับ ขอบคุณครับ